โพ
กูรัก
ไม่น่าเลยมาลง มาลง
ขากูไม่ดีบ้าเนี่ย
ไอ้หนูถือ ดนตรี มา
สุดยอดพ่อสุดยอด
ไอ้หนูถือหลังมาลูก พ่อ
ข้าเห็นท่าเต้นแกแกอย่าบอกใครว่าเป็นพ่อข้า
กูอยากถามแต่เขาตีเตียงเหี้ยอะไรนะ
อ้าว เพียงหัวหน้า
อ้าวเหรอ อ้าวให้เป่าซะกูไม่รู้เรื่องเลยนะ ขอโทษนะจ๊ะหัวหน้าจ๋า
ว้าว เมื่อกี้มีดึงเชือกด้วย
มันเขาตีสโลไงเออไงเออ
โอ้ย โอ้ย นี่เป็นครูสอนโยแคมอะไรป่ะ
เดี๋ยวครับ
อะ
ว่าจะพาเมียไปเล่นอยู่เอาโหโห
กูรัก กูรักรอพี่ด้วย
ทนไม่ได้
กูรัก
หัวสะโพกอกไปเอ้ยไม่น่าเลยมาลง
โอ้ย ขากูไม่ดีบ้าเนี่ย ไอ้ต้องสงสารกูเนี่ยไอ้บ้า
เฮ้เฮ้
เออมาพอดี
ไอ้นั่นยังไม่พอใจนะเพลงจบก่อน
เออเออโอ้ยแต่แล้วสนุกสนานกันนะลูกนะ
อาเชิญเชิญพ่อนาคครับวันทาเสมาหน้าโบสถ์ พ่อนาคตั้งจิตตั้งใจนะกราบเสมาหน้าโบสถ์สามครั้งนะแล้วว่าตามหมอ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเชิญกราบกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อะไรในนี้ว่าตามหมอ นาคไปไหนอะ นาค นะ ใหม่ยังไม่โกนหัว
เฮ้ย
เอาอยู่นี่เหรอ
หน้าเขาอยู่นี่
เอาเหรอ
นี่ครับหมอ
นี่น่าจะตลกกับหมอสิ ว่าตามนะ
ครับหมอ
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
ผักชีกรรมห้า ผักชีกรรมละห้า
ผักชีกำละห้า
คะน้ากรรมละหก
คะน้ากำละหก
ห่อหมกเอาไปไว้บางโพ
ห่อหมกไปไว้บางโพ
หัวสะโพกอกแม่เอ๋ย ไม่น่าเลยมาหลงแล้วสาวบางโพสาวบางโพในโก้จริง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 
ไวจังละวันนี้
มึงเต้นทำไมเนี่ยอีบี
เห็นบางโพมา
บ้ามึงเนี่ยอ่ะพร้อมแล้ววันทาไหว้เสมาสามรอบ
สนุกน่าดู ครับ
อ่ะกราบนะ อากราบอ่ะขอนางฟ้านางสวรรค์ครับส่งพระนาคเข้าโบสถ์เสียงดีโฮช่วยกันโฮหน่อย แต่ประตูโบสถ์เลยพระนาค
ตั้งใจนะลูกนะ ไปค่ะส่งพ่อนาคเข้าโบสถ์กันนะ
ในขณะที่จะนำพ่อนาค
ไปลูก
อนุทินเข้าโบสถ์
หยุด
มาแล้วครับ
เฮ็ด
อ้าว เงียบทำไมเล่าดนตรี มา
เฮ้ยพ่อสุดยอดพ่อสุดยอด
ไอ้หนูถือล้างมาลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อ
ฮะ
ข้าเห็นท่าเต้นแกแกอย่าบอกใครว่าเป็นพ่อข้า
กูอยากถามแต่เขาตีเองเหี้ยอะไรเนี่ย เอออ้าว
นี่เพลงหัวหน้า
อ้าวเหรอ อ้าวให้เป่าซะกูไม่รู้เรื่องเลยนะ ขอโทษนะจ้าหัวหน้าจ๋า
ว้าว เมื่อกี้มีดึงเชือกด้วย
มันเขาตีสโลไง
โอ้ย
เออ
นี่เป็นครูสอนโยแคมอะไรป่ะ
เดี๋ยวครับ
ว่าจะพาเมียไปเล่นอยู่
นี่อะไรกันเนี่ย
ใครครับเนี่ย
ผมเป็นพ่อของนาคครับ
สวัสดีครับ ไปกลับบ้าน
เอายัง
ไปกลับบ้าน เดี๋ยวรับรางวัลก่อน
กุหลาบ
ล้นนะสิล้นล้น
อะไรกันล่ะ
ครับ
อนุทิน เองจะเข้าบวช